เต็งกระเร่งเต็งเต็ง
เห็นอยู่เห็นอยู่ ไหนพระเอกอ่ะ
เสียงปรบมือครับพี่น้อง แปลกจังเลยนะ
อืม
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณแม่
ฝากไว้ด้วยครับช่วยกันเชียร์
โอ้ เขาต้องลอยหน้าด้วยใช่ไหม
เพชรแท้ที่ท่านเจรไน ประดับไว้ในโลกบันเทิง ฝากให้ดังอีกสักคนนะครับ
โอ้โห เล่นหูเล่นตาให้แม่ยกนะดู
แม่พระเอกกูนี่เห็นผู้หญิงไม่ได้เลย แต่งตัวมานึกว่าจำเนียนน้อยลูกท่าเรือ
ชอบใสจังเลย ลำสวย จังเลย
ฝากไว้ด้วยครับช่วยกันเชียร์
มองจังเลย
สวัสดี ครับพี่น้อง
เสียงหวานมาก
ฟังเทพทองร้องกันสักหน่อย ผม แสดงไม่ค่อยบ่อย อย่าปล่อย ให้กลอยไกลไกล สวัสดี ด้านหน้า สวัสดีมา ด้านหลัง
รู้จักหมด
สวัสดี ด้านข้าง
แหมเล่นหูเล่นตาจังเลย
สวัสดีทั้งนั้นนาย
สวัสดีค่ะ
ผมมีเมียสองคน
มีเมียสอง
แม่หน้ามน กำลังท้อง
ท้องด้วย
แต่ หน้ามน คนที่สอง เธอยังไม่ท้องมาให้ นอกเรื่อง ผมไม่ <coughs> เจ้าชู้
จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงครับ
ชอบไฟจังเลย
นอกเรื่องผมไม่
เตรียมมาเยอะ
เจ้าชู้ ยังไม่มีคู่ นอนเคียง ยังไม่มีคู่ ร่วมเตียง ไม่มี คนเคียง คลั่งไคล้ สมัครเป็นคู่ มานะ แท่งทองนี้จะ เปิดใจ
เจ้าชู้เลยนะ ติดเลยติดเลย
ไม่เจ้าชู้เลยเนาะ
ไม่เจ้าชู้ครับ
เดี๋ยว แม็กมีไหม
ข้าพเจ้า ให้นามว่าองค์กษัตริย์แท่งทอง
แท่งทอง
ตอนนี้มีพระมเหสี อยู่สองฝ่าย ฝ่ายซ้ายและก็ฝ่ายขวา ตอนนี้พระมเหสีฝ่ายขวา ได้ให้กำเนิดราชทายาท
เออ
โอ้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ดูสิติดเท่าไหร่ ดูก่อนดูก่อนติดเท่าไหร่
ระวังหูนะครับระวังหูนะครับคุณแม่
ดูสิติดเท่าไหร่
ไม่ยกคนนี้นี่มาจากไหนเนี่ยราชบุรีไหมเนี่ย รูปร่างเหมือนโอ่ง
ขอบคุณครับ
ดูสินี่เอาแบงค์500ไป ติดเกทับไปเลยโอ้โห
โอ้โห
พระพี่นาง
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณยายด้วยนะครับ
เหรอ
พี่สาว
พี่สาวนะครับ
ทางนี้ อยู่ทางนี้นะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
จากคนทางนี้นะจาก
หญิงมาให้นะ
แม่พี่สาวทำคางสองชั้นซะด้วย
พ่อ พ่อพระเอกจ้า
อร่อย
หญิงให้นะจ๊ะ
ขอบคุณนะครับ
สองที เอาแม็กมาเอาแม็กมา
ขอบคุณนะครับ
หญิงชอบจังเลย
นี่จ้ะหญิงให้นะจากคนทางนู้นนะนั่งอยู่ตรงนู้นนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถือให้หน่อย
ดัดฟันที่ไหนมาเนี่ย
ขอบคุณพี่สาวด้วยนะครับ ติดตรงนี้เลยเหรอครับ
ชอบอะชอบไฝ
ลิเกอยากออก
ชื่ออะไรนะ
ให้เล่นกระชับ
แท่งทองครับ
แท่งทอง
แท่งทอง
มีมเหสีสองฝ่ายใช่ไหม
มีมเหสีสองคน มเหสีฝ่ายขวา ได้คลอดลูกออกมาแล้วคอกหนึ่ง
เขาเรียกเป็นคน
อ๋อ พระมเหสีฝ่ายขวามีราชทายาทแล้วแต่คนที่สองยังไม่ตั้งท้องเลย
อืม
วันนี้ก็เลยตั้งใจว่าจะไปหาพระมเหสีฝ่ายซ้ายซะหน่อย
จะไปหาเมีย
จะไปหาเมีย เดี๋ยวไปเลยก็แล้วกัน
โชคดีจ้ะ
เฮ้ยเดี๋ยวลิเกไปทำตรงนั้นนะ เขาทำอะไรวะ
อ้าวเฮ้ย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  แล้วมึงไม่ไปห้องน้ำอ่ะ
ขอมาภัยขอมาภัย
มึงได้ทำได้แชมป์เลย
พวงมะนาวคิดถึงแฟนสาวบ้านอยู่ไกล ลับตา
เสียงหวานหวานเนาะ
คิดถึงพี่จึงได้มาแฟนจ้าแฟนจ้าโปรดเชื่อคารม พี่เป็นลิเก บ้านนอก หลอกใครไม่เป็นโอ้แม่เนื้อเย็นจงเชื่อใจผม
จ้าจ้า
พ่อท่านสั่งเอาไว้ ว่าเกิดชาติไหน
ตาถึงทาง นะ
ให้เกิดมาใกล้ ผู้ช
มองด้วยอ่ะ
ม นะครับคุณพ่อ
ส่งสายตา
เป็นพระเอกที่ล้ำสวยที่สุดในประเทศไทย นี่ล้ำหรือสันนิบาตนะ
ฉากต่อไปพบกับนางเอกสาวสวยในทีมงาน พบกับดารุณีมีพันธา มาพร้อมกับพระเอกเพชรทอง
มีพระเอกอีกคนนึง
ครับ
ชอบเหรอชอบ ไปเลย คนนี้นางเอกไง
มีสุขสวนเส
ไม่เคยหันเห ไม่เคยหันเห
มีสุขสวนเส
ไม่เคยหันเห ไม่เคยหันเห
มีสุขสวนเส
เรื่องของมึงไอ้เหี้ย ไม่เคยหันเห
ไม่เค ยหันเห มาเส
ไม่เหสี มึงร้องมาเสแล้วมึงจะไปลงอะไรล่ะ ไม่เหสีเปลี่ยนกรเลยที่ผาย ดังยาก
ขออภัยเจ็บคอค่ะ
เอาอายนั่นน่ะอายเจ็บคอเจ้า อาย
ชะเง้อคอ รอคอย ฉันนั่งระหอย ละเหีย หัวอกของคนเป็นเมีย คอยนานแล้วเนี่ยแล้วนา นี่ผัวไปอยู่ ที่ไหน ป่านนี้ยังไม่เห็นมา
นางเอกเสียงเพราะ
ลองไปลูก
ส่งสำเนียงเสียงหวานหวาน มีนามว่า เพชรล้อม บอกทุกคน ไม่อ้อมค้อม เปิดใจให้พบพักผ่อน ท่านมีสี่ห้องหัวใจ จงเปิดเอาไว้ หน่อยครับ ถ้าเจอเพชรล้อม จงเปิดรับ หนูขอกราบ ไว้ก่อนฝากชื่อเพชรล้อมสักคนหนึ่ง เอาไป นึกถึงก่อนนอน
ขอปรบมือค่ะ ฝากศิลปินตัวน้อยๆของลิเกคณะหมูกรอบด้วยค่ะ
หนูจะเอาคนนี้
หนูจะเอาคนนี้ด้วย
ของครับ
โอ้บิดใหญ่เลยชอบเหรอคะชอบติดรางวัลได้นะคะ
ครับ ครับ
กิ๊กการนะเนี่ย แหม่น่าอยู่ถูกกลุ่มซะด้วยนะลูก โน่นนั่งเรียบร้อยเรียบร้อยไม่ไปนั่งกับเขามานั่งกับโน่น โน่นก็ตลกตลก ไม่ได้เป็นนางเอก
จะเป็นนางเอก
นางเอกเหรอร้องก่อนที่ร้องก่อนที่เป็นนางเอกร้องก่อนที่
ครับ
ร้องก่อนร้องก่อน รอพระเอกรับรางวัล
ครับ ตอนนี้หนูเป็นสาวแล้ว
เออ
ครับ แดงแสวแววน่ น่ารัก ใครๆก็เห็นเขาว่าหนูน่ารักอยากได้ วันนี้แต่งตัวสวยแสงลืมนุ่งกางเกงชั้นใน
อ๋อแจ๋วเลยเดี๋ยวมาฝึกลิเกกับป้านะลูก
แม่จ๋าสวัสดีจ้ะแม่
เรียกหูเรียกตาหน่อยที่ลูกเรียกคนดูเรียกคนดูสวัสดีจ้ะแม่จ๋า
สวัสดีจ้ะแม่จ๋า พอเล่นลิเกเสร็จแล้ว ซื้อของเล่นให้หนู
ซื้อของเล่นให้หนูด้วยนะ
โอ้ย
ขอบใจจ้ะ มอบรางวัลให้พระเอกในทีมงาน
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ หอมใจว้าย ไม่ได้ลูก
มานี่เร็ว
แรงนี่แรงนะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ชอบใช่ไหม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เอา หายนี่คนดูตบรางวัลทำไมน่ะ อ่ะ นี่ หนูมานี่ลูกมานี่ลูก
วันนี้วันแม่
เออ
มาดอกไม้ มาให้
สวัสดีจ้า ขอบใจจ้า แล้วหนูมีของขวัญอะไรให้แม่มั้งไหมลูก
หนูจะเต้นโนคีราสัตว์
ฮะเต้นเมาคีล่าสัตว์ เอาเลยลูกไม่อยากดูลูก ร้องเลย
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ แต่ทางก็ ให้กัน
นับมันออกมา
แค่ เอา
มันออกมาให้หมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
มันขาหวย
โอ้โห
ไอ้หนูร้องไปทางอีสานมาแล้วลูก ควายลูกควาย
ควายเต็มหน้าหญิงเลย
อ่ะขอบใจมากนะลูกนะคิดถึงพ่อไหมเนี่ยคิดถึงพ่อป่านนี้ทำไมเสด็จพี่ยังไม่มาหาเราก็ยังไม่รู้เลย รอมานานหลายวันหลายเดือนแล้วอะ
เอ้า จะมาได้ยังไงแล้วเขาก็ต้องไปหาเมียน้อยแล้วล่ะสิ มีลูกแล้วอ่ะ
รู้ได้ยังไง
เอ้าก็เมื่อกี้เขาบอกว่าจะไปหาเมียน้อยจะไม่รู้ได้ยังไงนั่งดูอยู่ตรงนี้
ฉันไม่เชื่อหรอก
นี่เธอเป็นเมียน้อยหรือเป็นเมียหลวง
ฉันน่ะเป็นเมียที่มีลูกกับเขานี่ไง
อ๋อจริงเหรอ
เป็นเมีย
เป็นเมียหลวงนี่ก็เพราะว่าเธอช้าแบบนี้ไงนู่นเขาหนีไปหาเมียน้อยที่ไหนแล้วนู่น
จ้า
ใช่
เขาไปหาเมียน้อยอย่างนั้นเหรอ
ก็ใช่นะสิ
เสด็จพี่ กระหม่อมฉันอยู่นี่ทั้งคนเสด็จพี่ก็ทำอย่างนี้กับกระหม่อมฉัน
ไปเลยรีบไปเลยเดี๋ยวไม่ทัน
กระหม่อมฉันไม่ยอมแน่
ไปเลย
วันนี้เสด็จกระหม่อมฉันกับอีนางเมียน้อยจะต้องได้เห็นดีกัน
ไป
ว่าพางทางสั่ง เออเอยเสนาใน กูจะยกทัพไป
เฮ้ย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  มึงยกทัพไปไหนของมึงอะ
ไหนอะ
มึงไปหาผัวไม่ใช่เหรอ
ไปตบเมียน้อยด้วย
ออกไปตบเมียน้อยนี่ต้องยกทัพไปด้วย
ไปตบเมียน้อยด้วย
โอเค
ลูกไปกับแม่ไปกับแม่
ไปเลยไปเลย
ยกทัพเลยเป็นไง
มัวแต่
ฉากนี้
โมโหมาก
ขอเชิญ